Honda City เก๋งกลางเหมาะสำหรับหญิงตัวเล็กๆ จังเลย
เก่งเล็กนะแต่ว่าเกียร์ธรรมดาเอออย่าฝ้าวเด้อ
เออ
<laughs> อย่าฝ้าวจองเด้อ
อ้าวผู้หญิงขับเกียร์ธรรมดาก็มีเยอะแยะไป
เอาเลี้ยวเตียครับนะ
เออ
ผู้สาวบางคนก็ชอบเกียร์ธรรมดาออโต้สบายเกินชอบมีคลัตช์ชอบซิ่งนะครับนะข้อดีของเกียร์ธรรมดาคือซิ่งมันสนุกนะครับ
จ้ะ เออ ใช่ สนุก
ขับแล้วใส่เกียร์สับเบิ้ลตัดปัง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 นี่ <laughs>
อะไรเนี่ย
เอาไม่เคยฟังเหรอ
ไม่เคย
เวลาเขาใส่ท่อน่ะ
เออ
แล้วก็ไป
แต่อันนี้อันนี้เดิมๆนะทุกคนใจเย็นๆก่อน
ทำ กับพูดถึงอนาคตเผื่อผู้หญิงไงสายซิ่งไงเออนะครับแต่
เออ ไม่แต่ว่า
ฮะ
มันจะไม่สนุกเลยนะ ถ้าเกิดรถติดอ่ะ
เอาทำไม
ปวดขา
ก็เลี้ยวแต่มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเป็นออโต้กับมา ไปเลยนะ
ฟาดฟาดฟาดเลยเหรอ
<laughs> ถ้าเป็นไอ้ธรรมดานะจึบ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 นะความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันนะคนละอารมณ์
ตอนนี้เอฟ ซี บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะพูดเข้าเรื่องสักที
<laughs> อธิบายสรรพคุณก่อนเออนะครับว่ามันอย่างงี้อย่างงี้เออนะฮะอยากได้ก็ทักมาครับนะทักมาเดี๋ยวจัดให้นะครับกับ
จ้ะ ทักมา จ้ะ
Honda
Honda City หนึ่งจุดห้า S นะคะ เก๋งกลางเกียร์ธรรมดาปี สองพัน เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่อะไรเราจะรู้ไหมเนี่ยลืมอีกแล้ว
สองพัน เท่าไหร่วะ
วันนะพี่อะไรเนี่ยช่วยหน่อยวันนะ ธรรมทิพย์
ปี สองพันสิบ จ้า
เออ
ไม่ใช่ สิบเอ็ดหรอ
สิบอ่ะ สิบ
เออ ปี สองพันสิบเอ็ด จ้า
จำไม่เคยได้สักอย่างเลยนะราคงราคาราคาเท่าไหร่เนี่ยจำได้ไหม
ก็หนูคุยเล่นกับจ่าเนี่ยหนูจะจำได้ไหมเนี่ย
เอา ราราคาเท่าไหร่วันนี้
ราคาขายอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทจ้า
สองแสนแปดนะครับออกรถกี่บาทวันนี้
จ้ะ ศูนย์บาทไปเลย
ไปผ่อนเท่าไหร่จ้าวันนี้
เป็นโปรช่วยผ่อน ห้า เดือนนะคะ
ครับ
ห้า เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท
ผ่อน สองพันเก้าร้อย นาน ห้า เดือนนะครับหลังจากนั้นนะครับงวดที่หกนะไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพันสี่ร้อย บาทจ้า
นะฮะออกรถฟรีดาวผ่อน ห้าพันสี่ร้อย เอาซิตี้ไปขับนะฮะพร้อมบัตรน้ำมันอีก
จ้ะ เอาไปเลย หนึ่งพัน บาทจ้า
เอาไปขับเล่นขับหัวครับขับชนดงชนด่านไม่ใช่นี่หว่าไม่
ขับหัว ขับหัวอะไร
ขับก็ขับเล่นขับหัวไปยังไงคือทดสอบรถนะนะครับไม่ต้องเติมน้ำมันเอาไปเติมเล่นไปเอาไปลองรถไปเหยียบเล่นดูว่ามันแรง
อ่ะ
นะมันเข้าโค้งดีไหม
อ่ะ
ขับถึงเชียงใหม่ได้ไหม
ได้
ไม่ถึงพันหนึ่งไม่ถึง
ยังไม่ถึงเหรอ
น้ำมันไม่ถึง
อ๋อไม่ถึง
เติมเอง
ไปไปไปเติมน้ำมันอยู่เชียงราย
เออมาซิตี้ หนึ่งจุดห้า เกียร์ธรรมดารถสีดำนะครับก็บอดี้รถก็มาแบบนี้ครับรถเข้าใหม่นะฮะ
ตัวรถเดิม body เดิม สีเดิม สีดำแบบนี้มาเลย
ไม่ได้ทำอะไรนัดนะ
แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ
อะไร อะไร
ระยะการใช้งานของมันทำให้ไฟเหลืองอ๋อยเลย
ไฟเหลืองนิดนึง นะเดี๋ยวเอาน้ำร้อนขัดให้ ลวกเอา
บ้า
เดี๋ยวขัดให้ครับนะ
เออ
นี่ล้อจากศูนย์ครับแต่สังเกตนะยางใหม่กริบเลยเจ้าของไม่รู้ว่าคิดยังไงขายรถมานะครับ
เขาน่าจะเพิ่งเปลี่ยนยาง
เปลี่ยน เปลี่ยนยางมาใหม่กริบเลยแต่ถ้า
ก็ตอนนั้นคิดไม่ถึงไง
เออนะครับผมจะมีแม็กมียางขอบสิบห้าเปลี่ยนให้ใหม่นะนะครับเป็นลายแต่งเลยครับเอาไว้ใจวัยรุ่นนะครับว่าจะเป็น
จ้ะ แต่ง จ้ะ
ที สามสิบเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วัน
ฟรี
อาร์ อี สามสิบและก็
ฟรี
สี่สิบแปดนะฮะ
ฟรีจ้า
ก็เป็นล้อแต่งของทางร้านที่เรามีให้นะครับมาดูภายในเป็นไงวันนี้
ครับผม
เปิดเปิดเปิด
ดีไซน์นะคะ ตรงประตูเนี่ยเป็นโครเมียมนะคะ
ไปยัง
สวยๆแม่
ไป เฮ้ย
ไปทีละ step ดิ
เฮ้ย น้องนัท
อะไร
เหลืองไว้ต้อยเลย
ใส่มาใหม่ไง
เขาทำใหม่นะเจ้าของเก่าชอบแบบนี้
เลขไมล์แสนห้าสำหรับปี สองพันสิบเอ็ด ถือว่าปกติครับผมนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยมีวิทยุให้
โอ้โห
เกียร์จะมี ห้า speed นะคะ
อืม
แอร์แบ็กไม่มีเด้อกระจกปรับข้าง
ครับ
กระจกมองข้าง ไฟฟ้าเด้อ
อืมมานะครับนี่ครับตะเข็บประตูครับมาแล้วครับเม็ดอาร์คสวยๆงามๆครับนะนี่สติกเกอร์อยู่ครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยคันนะครับเดิมแท้แน่นอนนะฮะ
นี่เปิดฝากระโปรงตรงนี้
อ่านะครับมา
นี่เปิดฝากระโปรงตรงนี้ อันนี้เปิดตูด
อ่านะครับสังเกตได้ครับดูจากคราบนะฮะศึกสงครามผ่านมาอย่างนาน <laughs> รถเข้าใหม่นี่คือรถเข้าใหม่นะครับออกจากร้านเดี๋ยวทำความซักให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเออนะ
ทำความ ทำความสะอาดให้
เหลืองไอ้ต้อยด้วยด้วยเขาทำมาใหม่หุ้มหมังมาใหม่
ใช่
อืมก็ไม่รู้เขาชอบแบบนี้ครับนะเปิดมาแอดแอดแอด <laughs> เสียง
โหตูดเดิมท้ายเดิมนะคะ
โอ้โห นะครับ
ข้างในนี่แบกข้าวสารได้ประมาณ
นะ หลายกระสอบอยู่
สี่สิบหกสิบกิโล
นะ นะท้ายเดิมครับนะนี่ ซิลิโคนกับ body คนละสีครับเป็นอาร์คอยู่นะครับบล็อกไม่แรงยางไหลอยู่ครบนะฮะ
แต่รถไม่เคยติดแก๊สมานะครับ
ท้ายนี่ไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมๆเลย
น็อตเดิมๆอันนี้ก็เดิมๆนะ
อ่า นะ
ไม่เคยแกะมานะคะ
จ้ะนะครับนี่ซิตี้
สวยๆมันก็เหมือนกับเกียร์ออโต้ทุกอย่างปะ
ป๊าดอ่ะ จ้ะคันนี้ใช่เหมือนกันหมดแหละครับแต่ว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดา
เออ เนี่ยข้างในขัดใจมากเลยเบาะเขาแบบมันเป็นสีเบจมันดูแลยากไง เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้รอบคันเด้อ
มาสำหรับนะครับ Honda จะต้องมีแผ่นเพจสีเขียวๆนะฮะหมดสีขาวอย่างนี้นะครับก็คือเป็นหลักฐานว่ามันสามารถนะครับซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่รถผีไม่ใช่รถเถื่อนนะครับก็โอนเล่มได้ซื้อขายได้ถูกต้องมาห้องเครื่องยนต์น้องนัท
โอ้นิ่งกิ๊บเลย
ไม้แสนห้าดูเครื่องครับสี่สูบ
เครื่องสี่สูบนะ
เออ
ดูดิ
นิ่งไหม
นิ่งมาก
นะครับเบรก
เบรก เอ บี เอส
อือหือ
ฝั่งโน้นนะคะเป็นยังไง
เดิม นี่ครับน็อตเดิมทุกอย่างเดิมไม่มีกงไม่แกะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบเลยนะครับนี่ที่ฝากระโปรงนะนะครับก็คือรถ body ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะไม่เดิมก็คือล้อเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถ้าเอาล้อเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามีราคาพิเศษ
ให้
นะครับใส่ไข่น้ำเปล่าด้วย
อันนั้นไข่ตุน
ไข่ตุ๋นนะครับใครอยากได้เห็นคลิปนี้เปิดมาครับผมนะถามปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ไม่ถามครับพ่อถามแม่ไม่ซื้อให้งานเข้าเลย
หรือว่าลูกจะซื้อให้พ่อให้แม่ก็ได้ หรือพ่อแม่ซื้อให้ลูกก็ได้
เจอบ่อยมากเลยนะนะครับเดี๋ยวให้แม่ซื้อไม่ถามแม่ไม่ถามสุขภาพสักคำเลย
บอกไอ จะบอกว่าบางคนอ่ะอยากซื้อรถให้ลูกแต่ไม่อยากให้ผ่อนแพง
เออ จ้ะ
อยากให้ดูแลเอง
เอาคันนี้ไป ห้าพันกว่าบาทนะครับกับ
ลูกยังอยู่ลูกยังเป็นนักเรียนอยู่
อ้าวก็ขับไปได้ไง
อ๋อชื่อแม่ไง
ได้สบายเป็นชื่อใครก็ได้ครับขอให้มีอาชีพตรวจสอบชัดเจนนะ
เออได้ จ้ะ
กับ Honda City
หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ดจ้า
กับราคาขายวันนี้เพียงแค่
สองแสนแปดหมื่น บาท
ออกรถกี่บาทแล้วนัด
ศูนย์บาทไปเลย
ศูนย์บาทนะครับผมนะแล้วก็ห้างวดแรกนะครับไปจ่ายค่างวดอยู่ที่
สองพันเก้าร้อย บาทเด้อ
หลังจากนั้นนะครับผมค่อยไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่จ้ะ
ห้าพันสี่ร้อย บาทจ้า
อ่าเราจ่ายค่างวดให้ สองพันห้าร้อย นะครับห้าเดือนนะครับพร้อมนะครับบัตรน้ำมันมูลค่า
ห้าเดือน หนึ่งพัน บาท
นะครับแล้วก็สิทธิพิเศษครับใครจองผ่านออนไลน์วันนี้นะครับผมนะค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
ฟรี ฟรีจ้าฟรี ฟรี
แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกรองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรี ฟรี ก็ฟรี ฟรีจ้า ให้ฟรี ฟรี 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 หนึ่งปีเต็ม
ดับบิวสมาร์ท
หนึ่งปีเต็ม
เอาจองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันจ้า
เอ้ยนะโปรโมชั่นทำไมมันยาวจัง
จริงๆอ่ะเราควรจะทำเป็นแพลตฟอร์มเดิมแล้วก็เอามาไว้ใต้คลิปนะ
เออ
เออทำไมเราต้องมานั่งพูดทุกวันทุกวันเลย
อ่ะบอกหูไปเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาซื้อ <laughs> กอกหูเอาเอาฝาก เอฟ ซี หน่อยทั้งนั้น
โอเคฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านผู้ใดสนใจอยากซื้อสีจองคันนี้นะคะ
ครับ
ทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของจ่าเข้มกอบนังนัดจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์ส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างของโพสต์
จ้ะ
กดตรง เพิ่มเติมมันก็จะขึ้นมาให้นะ
ครับ เออ
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทาง
อ่า
Facebook YouTube TikTok ชื่อช่องว่า
ไอเสียมจัดหนักเสียยะจัดเต็มและก็
เสียยะจัดเต็ม
เอส ซี ซี Motor เอสเค
เอส เค
เอส ซี ซี Motor ภาษาไทยและสุดท้ายจ่าเข้มรถซิ่ง
จ้ะ แล้วก็ใน TikTok นี่ถามจังเลยนะ
ทำไม
แต่ไม่รู้ลูกค้า TikTok จะมาดูหรือเปล่า
ดูมาหมดแหละ
ชอบชอบชอบถามว่าไอ้แล้วหลังจากนั้นผ่อนเท่าไหร่คือรายละเอียดเราบอกในคลิปแล้วแหละแต่ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมโทรมาแต่ถ้าใน
ว่า อืม
YouTube อะรายละเอียดอะมีกดแสดงเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะคะการดาวการผ่อนของเราเด้อ
ครับ จ้ะนะครับอยากได้กลับมาด้วยนะฮะ
เตรียมโตโทรมาแล้วก็จองเลยจังสิสิได้รถเร็วเออ
ซิตี้ จอง นะครับบ่จองก็ได้ครับนะจองลมได้ลมจองเงินได้รถนะครับ
แล้วก็ใครที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ไปให้เลยหนึ่งตัว
อ่ะโอเคจ้ะนะ Honda City ผ่อน สองพันเก้าร้อย
เกียร์ธรรมดา
แก้ว